สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่นี่นะคะ ไร่เมลอนที่กำแพงเพชรชากังราวนะคะ เป็นสวนดอกไม้เปิดใหม่ค่ะ สามารถมาชมได้ค่ะ ช่วงนี้กำลังแดงสวยนะคะ นี่จะเป็นสีบานเย็นเข้ม โซนนู้นจะเป็นแดงนะคะ อีกโซนนึงจะเป็นชมพูอ่อนด้านโน้นค่ะ อันนี้เป็นโรงเรือนนะคะ มะเขือเทศค่ะ ลูกเล็กๆเลยค่ะ
ไร่เมล่อนชากังราวนะครับ ตรงนี้จะเป็นโรงเรือนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ช่วงบ่ายๆแล้ว ทุกคนเริ่มมาถ่ายภาพ เก็บภาพกันแล้วครับ สำหรับ สวนเมล่อนชากังราวครับ เดี๋ยวจะเย็นๆคนจะมาอีก
สวัสดีชากังราวนะคะ เมลอนค่ะ มาเที่ยวสวนเมลอน ที่นี่มีดอกไม้สวยๆให้ถ่ายภาพนะคะ แล้วก็ อากาศเย็นสบายค่ะ จะมาช่วงเช้าก็ได้ เปิดกี่โมงนะป้าจำไม่ได้ละ
8 โมงถึง 8
8 โมงถึง 18 ตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่ายกว่าบ่ายสองนะคะ ยังสามารถมาชื่นชมดอกไม้ได้สีสดสวยค่ะ สภาพต้นไม้ยังดูดีนะคะ ยังสดชื่นอยู่ค่ะ จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีที่สวยงามนะคะ เราเรียกว่าสวนเมล่อนชากังราวค่ะ <laughs> ยังสวยสด อยู่นะคะ ตอนนี้สีก็สวยมากเลยค่ะ ยังชมได้อยู่ ต้นไม้ยังไม่โทรมนะคะ เชิญชวนทุกคนนะคะมาท่องเที่ยวกันนะคะ กับจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ